สวัสดีครับ หลังจากที่ห่างหายกันไปตั้งนานนะครับผม วันนี้ผมก็จะมาอัปเดตคลังยูกิเล็กๆของผมนะครับ เป็นครั้งที่2นะครับ จากเดิมที่ผมเคยอัปเดตคลังไปเมื่อปี 2018 นะครับ ซึ่งตอนนั้นการ์ดก็ยังไม่ค่อยเยอะนะครับ และตอนนี้ครับการ์ดก็เพิ่มขึ้นมานิดหน่อยนะครับผมก็อยากจะมาอัปเดตให้ทุกคนดูนะครับว่า การ์ดของผมเนี่ยในคลังเนี่ยมันมีเยอะหรือเพิ่มเติมจากเดิมขนาดไหนครับจากปี 2018 นะครับ อันนี้ 2022 นะครับ เป็นปลายปี 2022 เนาะ ก็มาดูกันเลยดีกว่าครับว่า ผมมีการ์ดอะไรเพิ่มขึ้นมาบ้างนะครับผม โอเค ไปดูเลย นี่ก็ตอนนี้นะครับ จากเดิมที่เรามี 3 เล่มนะครับผม ตอนนี้เพิ่มเป็นเล่มที่ 4 นะครับ เป็นเล่มสีม่วงเนาะ ก็ ไล่มาคือผมมีเล่มดำ เล่มขาว แล้วก็เล่มดำ แล้วก็เล่มสีม่วงนะครับ เรียงมาเลย 1 2 3 4 นะครับผม ครั้งนั้นนะครับมี 3 เล่มแล้วก็เป็นเล่มที่ไม่เต็มเลยนะครับ ตอนนี้ครับลามมาถึงเล่มที่ 4 แล้วนะครับผม โอเค เราไปดูกันทีเล่มเลยนะครับว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างนะครับ ก็มาที่เล่มแรกเลยนะครับผม เดี๋ยวผมเปิดให้ดูเลยแล้วกันเนาะ โอเค ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ซึ่งเดิมมันไม่เป็นแบบนี้นะ เพราะว่า สาเหตุที่ผมอะ เอาการ์ดพวกนี้มาใส่แบบนี้นะครับ เพราะว่ามันเป็นการ์ดที่อยู่ในซีลนะครับผม แบบนี้ เนี่ยเป็นการ์ดที่อยู่ในซีล ซึ่งมันไม่สามารถใส่ในช่องได้นะครับ ผมก็อยากจะเก็บไว้ในซีลไว้นะครับผม นี่เลย ก็จำเป็นต้องใส่แบบนี้นะครับผม ตามนี้เลยก็ ไม่ต่างจาก ครั้งที่เคยรีวิวนะครับ ก็จะเป็น หน้าแรกๆก็จะเป็น deck ของยูกินะครับ เป็นกล่อง 3 กล่องที่มีกล่อง ABC อะครับ เป็น กล่องทองครับผม เป็น deck ยูกิเนาะ เพราะว่าผมชอบ deck ยูกินะ ก็จะมี 3 เทพที่เป็น Ultra Rare นะครับ เป็นรหัส 15AY นะครับผม ก็คือ 15 ปี Anniversary นะครับ ครบรอบ 15 ปีนั่นเอง แล้วก็เขาก็เลยทำ deck ยูกิมาทั้ง 3 บล็อกนะครับ ABC ก็จะมีทั้ง 3 เทพนะครับ ก็ไล่ตามนี้เลย หรือถ้าใครยังไม่ดูคลิปเก่าที่เราเคยอัปเดตไว้ก็ไปดูได้เลยนะครับผม ก็จะเป็นตอนนี้จะเป็น ผมมีทั้ง TCG และ OCG นะครับ ในบล็อกของ ยูกินะครับผมก็ หน้าคี่ก็จะเป็น OCG ภาษาญี่ปุ่นนะครับ ส่วนหน้าคู่ก็จะเป็น TCG เป็นภาษาอังกฤษนะครับผม ซึ่งก็จะมีเหมือนกันเลย อันนี้เป็น Osiris นี่ก็เป็น Osiris แต่ว่าคนละภาษานั่นเอง อันนี้เป็น Exodia ภาษาญี่ปุ่น หน้าคู่ก็จะเป็น Exodia ภาษาอังกฤษนะครับ เป็น TCG เนาะ จะไล่ลงมาเลย อันนี้เป็นกล่อง A นะครับผม ไล่มาตามนี้เลย พอขึ้นอันนี้ก็จะเป็นกล่อง B นะครับ ตรงใบแรกก็จะเป็น Obelix นะครับผม ก็ไล่มาเรื่อยๆนะครับ ฝั่งนี้จะเป็น TCG นี่ก็เริ่มกล่อง C นะครับเป็นกล่องที่ 3 เป็นเทพลานะครับผม ก็ออกมานะครับ อันนี้ก็จะไปเร็วนะครับ เพราะว่าเราเคยรีวิวไปแล้วเมื่อปี 2018 นะครับ เป็นคลิป vlog ครั้งที่ 1 ของเรานะครับผม ต่อไปก็จะเป็น deck นี้นะครับ ซึ่งผมอธิบายก่อนว่าการเก็บการ์ดในแฟ้มของผมนะครับ จะเก็บแบบเรียงตาม deck ที่ซื้อกล่องที่ซื้อมานะครับผม พอซื้อมาผมก็เรียงเรียงเรียงแล้วก็กล่องต่อไปที่ซื้อมาผมก็เรียงต่อเลย run ไปเลยนะครับ ซึ่งอันนี้จะมาเริ่มที่รหัส LG01 นะครับจำชื่อรหัสไม่ได้นะครับเป็นมันจะแถมหนังสือที่แนะนำเป็น guidebook แนะนำการเล่น Duel Link นะครับผม จะมี deck ยูกิกับ deck ไคบะก็จะมี Black Magician กับ Blue Eye นะครับ ซึ่ง Blue Eye ไม่อยู่แล้วนะครับ <laughs> ขายไปแล้วครับผม ก็จะเหลือแต่ Black Magician ตัวที่ผมชอบเนาะผมก็เก็บไว้นะครับผม ก็จะมีพวกของเสริมที่ใช้กับ Black Magician กับ Blue Eye นะครับผม แล้วก็มา run ต่อที่ deck นี้นะครับผม อันนี้ก็จะเป็นรหัส SDMY นะครับ ก็คือ Structure Deck Muto Yuki นะครับผม เป็นตัวย่อนะ ก็จะเป็น Starter Deck รุ่นใหม่ๆของยูกิเนาะ มันจะเป็น2ซีรีส์นี้จะทำ2กล่องก็คือ SDMY ก็คือ Structure Deck Muto Yuki กับ SDKS นะครับ เป็น Structure Deck ไคบะเซโตะนะครับผมซึ่งผมก็เลือกซื้อของยูกิมานั่นเองนะครับ ก็รันมาเรื่อยๆนะครับ บางใบผมก็จะเอาการ์ดที่ซื้อแยกใบมาแซมๆบ้างนะครับผม ก็ตามช่วงเวลานั้นเลยเนาะ อย่างใบนี้นะครับผมเนี่ยที่ผมพูดเมื่อกี้นี่เลย Bot Wars นะครับ ก็อันนี้จะเป็น SDKS นะครับ ก็คือ Structure Deck ไคบะเซโตะนะครับผม ซื้อแยกมาเพราะว่ามอนสเตอร์มันพลังสูงก็เลยซื้อมานะ3ตัวเลย โอเค เล่มแรกจบไปนะครับ เดี๋ยวเราไปขึ้นเล่ม2กันเลยแล้วกันนะครับ เล่ม2ของเรานะครับก็เป็นสีขาวนั่นเองนะครับผม ก็ไปเปิดดูเลย ติ้งเล่มนี้ครับจะเริ่มที่ รหัสนี้เลยนะครับผม เป็นรหัส DP16 นะครับผม ก็เป็นซีรีส์ที่เรียกว่าเป็นของ DP นี่คือ Duelist Pack นะครับเป็น Duelist Pack 16 นั่นเองนะครับผม ชื่อกล่องเดี๋ยวกับรูปเดี๋ยวผมจะขึ้นให้ตรงนี้นะครับเป็นกล่องจากกล่องนี้เลย DP16 นะ ก็จะเป็นกล่องเป็นแพ็คสุ่ม15แพ็คสุ่มนะครับผม ก็ไปดูได้นะครับในคลิปที่ผมรีวิวไว้นะ ก็จะรันมาเลย ครับ มันจะเป็นอยู่ในช่วง Battle City นะครับผม จะมีการ์ดในภาคนั้นๆครับผม ต่อไปนะครับก็จะมาเริ่มที่การ์ดใบนี้ นะครับ อันนี้ก็จะเป็น รหัส DP18 นะครับผมหรือ Duelist Pack 18 นั่นเองนะครับผม ซึ่งกล่องก็จะเป็นกล่องแบบนี้เลย ครับ ก็รันกันมาเลยนะครับ เป็น DP18 นะ ก็จบที่แถวนี้นะครับแล้วก็อันนี้จะเป็นการ์ดแซมที่ผมซื้อเพิ่มหรือว่าเขาแถมมาให้นะครับผม ก็จะมาเริ่มที่ใบนี้เลยอันนี้ก็จะเป็น รหัส ST17 นะครับผมดูตรงนี้ก็ได้ มองเห็นไหมเอ่ย ก็จะเป็น Starter Deck นะครับเป็น Starter นะอันนี้ Starter Deck 17 ก็คือ Starter Deck 2017 ก็คือ Starter Deck อันนี้ผลิตในปี 2017 นั่นเองจะเป็น Starter Deck แรกที่เป็นภาคของ V-Ray นะครับเป็น Link Monster นะครับผม ก็จะเปิดตามนี้เลย แล้วก็มาสุดที่ใบนี้นะครับอันนี้ ผมจะต่อด้วยรหัส SD32 นะครับเป็น Structure Deck นะครับเป็น Structure Deck 32 นะครับ เป็นลิงก์นะตัวนี้ ต่อเนื่องกันมาเลยนะ เหมือนจะเป็นบล็อกต่อจาก Starter Deck 2017 ด้วยนะครับเป็น Structure Deck 32 นะ แล้วก็มาที่ใบนี้นะครับผมอันนี้ รหัสอะไรเอ่ย เป็นรหัส SD33 นะครับหรือ Structure Deck 33 นะครับ ก็คือต่อจาก Structure Deck เมื่อกี้เลย 32 เนาะ รันมาเรื่อยๆนะ นี่แล้วก็ ใบนี้มันมี ที่เดิมของมันนะครับ ตัวเดิมที่อยู่ตรงนี้นะครับคือ Blue Eye White Dragon Holographic Rare นะครับ จากบล็อก 20 AP นี่นะครับ แต่ว่า ผมขายมันไปแล้วนะ ผมก็เลยเอา Black Magician Holographic Rare มาใส่แทนนะครับ เป็น 20 AP เนาะ แต่ว่า กล่อง Blue Eye นะ 20 AP เป็น wave 1 นะครับ เป็น wave 1 แต่ว่าของ Holo Black Magician นะเป็น wave 2 นะครับ wave 1 จะเป็นกล่องดำนะครับ ที่ผมเปิด ในคลิปนะครับ ส่วน wave 2 จะเป็นกล่องขาวนะครับ อันนั้นผมไม่ได้มาเปิดรีวิวให้ดูนะครับ ผมก็เลยซื้อ Black Magician Holo แยกมานั่นเองนะครับ แล้วก็มาต่อกันที่ 20 AP นะครับ ก็จะเป็นการ์ดจะเป็น normal parallel rare ทุกใบนะครับ ถ้ามีความ rare ก็ บวกไป เช่น อันนี้เป็น holographic ก็เป็น holographic parallel rare นะครับ อันนี้จะเป็น secret parallel rare ultra parallel rare นะครับ จะเป็น parallel ทั้งหมดนะครับ ก็จบไปนี้ก็จะเป็นใบที่ผมซื้อแยกมา ส่วนใหญ่จะเห็น Black Magician นะครับ แซมๆอยู่ เพราะว่าผมจะซื้อ Black Magician แยกมานะครับผม โอเค ต่อเล่มต่อไปเลย เล่มต่อไปนะครับ เป็นเล่มที่3นะเป็นสีดำเช่นเดียวกับเล่มที่1นะครับผม ก็มาดูกันเลยแล้วกัน เริ่มมาก็จะเป็น นะครับนี่เลย NST 18 นะครับ เป็น Starter Deck 2018 นะครับผม ก็จะเป็น Link Monster เนาะ ก็ไล่เรียงกันมาเลยนะครับ นี่พอจบนี้ปุ๊บ พอขึ้นอันนี้ก็จะเป็น บล็อกที่เรียกว่า 20 ปี Anniversary Set นะครับผม จะเป็นกล่อง Reprint จาก Volume 1 นะครับ หรือ Reprint จาก Volume 1 คือปริ้นแรกไม่มีรหัสนั่นเองนะครับ ซึ่งผมก็สุ่มได้ Black Magician นะครับ เป็นระดับ Ultra Rare นะครับ เป็น Reprint นะครับผม จุดสังเกตที่ทำให้ดูออกว่าใบนี้เป็น Reprint จาก Volume 1 ก็คือตรงนี้นะครับ Volume 1 ที่ปริ้นแรกไม่มีรหัสจะไม่มี ฟอยล์ตัวตาพันปีตรงนี้นะครับผม ทำให้เราแยกออกนะ ก็คือพวก Layout Series ก็จะเป็นซีรีส์รุ่น 1 ทั้งหมดนะครับ พวก Texture พวกกรอบ พลังนะครับ ถ้าใครยังไม่รู้จักพวก Layout ของซีรีส์ต่างๆในการ์ดยูกินะครับ พวกรูปแบบของมันเนี่ย ก็ไปดูคลิปที่ผมอธิบายไว้อย่างละเอียดได้เลยนะครับ ก็จะเป็น reprint หมดเลยนะ เป็น reprint จากซีรีส์ที่ 1 นะครับผม จาก Volume 1 นะครับ จะเป็นแพ็คสุ่ม 3 แพ็คนะในบล็อก โอเค ก็ นี่จะเป็นการ์ดที่ผมซื้อเพิ่มเนาะ แล้วก็มาเริ่มที่การ์ดอันนี้นะครับ รหัสนี้ SD 34นะครับ หรือ Structure Deck 34 นั่นเองนะครับ รันต่อมาเลยนะ ก็เปิดได้ตามนี้เลยนะ แล้วก็มาจบที่ใบนี้ นะนี่ก็ผมก็ซื้อแยกเช่นกันนะครับ ก็มาเริ่มที่ใบนี้เลย รหัส เป็น SD 27 นะครับผมก็คือ Structure Deck 27 อันนี้ผมซื้อย้อนหลังมานะครับ เป็นซื้อ deck เก่าในตอนนั้นนะ เป็น deck เป็น Structure Deck Hero Strike นะครับ ก็จะเป็นพวก Hero นะครับ จะมีทั้ง C Hero M Hero E Hero นะครับผม เยอะแยะมากมายนะครับ ก็จะมีพวก Hero บางตัวนะครับ Elemental Hero พวกนี้นะครับผม พอเริ่มนี้ชุดนี้ก็จะเป็นชุดที่ผมซื้อแยกมานะครับผม